ย่อย่อ คนในประเทศจะอดตายห่า นายกกลุ้มใจการไม่มาของลิซ่า 100 ล้านกูเอาเงินมาเยียวยา คนที่ฉีดกลับไปไม่ถึงเดือนแล้วตายห่า 400,000ไงมัน 400,000ไง ลืมหรือยังลืมไปหรือยัง เป็นโรคประจำตัวเขาบอกแบบนี้ เป็นโรคประจำตัวเขาบอกแบบนี้ แดกยาคุมตายห่าก็ยังมี ฉีดเข็มสองม่องไปก็ยังมี ยอดผู้ติดเชื้อรายวันมาเยอะทุกที่ แบบนี้มึงก็อยากจะเปิดประเทศ มันทุเรศครับ ผมร้องทุเรศ ผมร้องทุเรศแต่บริหารแบบนี้มันโคตรทุเรศ โคตรทุเรศครับ โคตรทุเรศ ทุกวันนี้คนไทยต้องทนทุกวัน เปิดแล้วมึงเอาอะไรมารับประกัน หรือว่าเอาชีวิตคนไทยมาเป็นเดิมพัน คิดผิดคิดใหม่ก็ยังได้ คิดผิดคิดใหม่ได้ไหมกูขอไหว้ สบคครับ สบค สบคควรเปลี่ยนใหม่เป็นควย ควยครับ ควย คิดเยอะๆครับ คิดเยอะๆ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะ เยอะๆ เยอะๆนะ เยอะๆ
So sad RIP.